โอ้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เกิดอะไรขึ้น
ต้องรอจังหวะ
เกิดอะไรขึ้นโอ้โห
เอาจับจับช่วยป้าที่บ้านนะจับช่วยป้าที่บ้านก่อนทำดีๆเดี๋ยวมันจะนี่
โอ้โห ปลาติดนะฮะแผ่นหนึ่งนะครับ
อ
อืมสวยเลยสวย
เอ็มแผ่นหนึ่ง
ื
เลย
ม
ถ้าเอ็มไม่ได้หมิวก็แย่เหมือนกันเมื่อกี้
รอให้มันเท่ากันก่อนอ่า
บ่
แล้วก็กลับ
จากก็ทำบ่
กลับด้าน
ทำไปแล้ว
แล้วก็หลานก็มาจับบ่เอ
เลย เอาให้ชิดให้ชิด
จับช่วยจับช่วย
้ยช่วยช่วยช่วยโอเค
อ่าให้ชิดให้ชิดอ่าก็ดึงข้างล่างให้มันเท่าๆกันมันก็จะมันก็จะไม่เบี้ยว ดึงข้างล่าง แต่ลูบลงมาก่อนนะลูบลงก่อนลูบลงก่อน
ล็อกหัวก่อน ต้องล็อกหัวก่อน
ล็อกล็อกหมิวลูบก่อนเดี๋ยวเพิ่งดึงอะไรไหมมันยังไม่ตึงอันนั้นปึ๊บปึ๊บตรงใกล้ๆมือหมิว
นี่มีลูกเออ
เออโอ้โหเป็นไง เป็นไงล่ะ ยานะปลอ
<laughs>
อ่าเป็นไงล่ะ
เอาเลยจับช่วยป้าที่บ้านนั่นแหละ
กินล่องกินล่องนี่
นี่เป็นไงหรูเชียว
มันเปียกอ่ะ
อ่ะก็ไปวางใส่อ่างน้ำมันก็เปียก
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะทีละแผ่นทีละแผ่นใจเย็น
อืมนี่ก็แผ่นไป
พอดีเป๊ะเลยโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ร้อยโอ้โห
คำนวณเป๊ะเลย
เป๊ะ
โอ้โห
นี่
ร้อยเลยได้สวยเลย
สุดยอดป้าที่บ้านมา
ยังไง
สุดฮะ
เป๊ะเลย
เป๊ะ
อ่า
เป๊ะเลย เป๊ะเลย
ไม่มีเล็บอ่ะ ช่วยด้วย
ฮะ
อ่ะไม่มีเล็บไปในบ้าน
ช่วยด้วย
เราไม่มีเล็บ
ช่วยด้วยตัดเล็บสั้นเลย
ช่วยด้วย แล้วตัดก็ตัดสั้นเหลือเกิน ตัดเล็บตัดต้องตัดเสมอนิ้ว แต่ก่อนพี่โอมก็ตัดเล็บก็เข้าไปข้างในนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เข้าแบบเอาพอดีเสมอนิ้วแล้วเล็บมันก็งอกตามนั้น
เอา เหลือจักหน่อยเนาะ
อืมถ้าเราตัดลึกตลอดมันก็จะลึกไปตลอดเลย
อืม
อืมสวยงามตามท้องเรื่องเลยเป็นไง
เอา
ทำไมอ่ะ อุ้ยทำไมมันเหลวอ่ะ ไม่ชอบ
ปรากฏนี่
ทางนี้ได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยตรง
เอาเอาขอบนอกเป็นหลัก
ไม่ไม่เห็นคน
อ่าเอาขอบนอก
มันไม่ได้กดเหรอ
ขอบขอบนี่เป็นหลัก
อ่า ขอบนอกเป็นหลัก
แบบว่ากดกดกดบันทึกภาพเหรอแม่
ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนตรงไหน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยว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 ไปบ้านอ๋อลืมดูของป้าบ้าน
เด็ก เออ เด็กกดบันทึกเออนั่นแหละ
ตรงนี้เหรอ
โอเค ได้ละ ได้ละ สวยละ
เอออย่างนั้นแหละค่ะบันทึกภาพ
ฝั่งนู้นให้น้องปุ๊
ทุกคนเอาแค่เอาแค่แปด
หือ
ผู้จองผู้จอง
จะดีนะ
ผู้จอง
อะไรอะ
จะเป็นไหม
รู้สึกมันแปลกๆรู้สึกมันแปลก
เดี๋ยวลูกสาวช่วย
แจกอะไรอ่ะ
ๆ มันเบี้ยว
เออถ้าดึงข้างล่างมันเบี้ยวมันจะเบี้ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น
แล้วเราดึงเราเราดึงอ่ะ
เออค่อยๆเนี่ยมันออกมาได้ไหม แกะไม่ออก
ออกออกออก
ค่อยค่อย
มันเหนียวอยู่ มันเหนียวอยู่
ค่อยค่อยๆรีด
มันลอกออกได้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออ
เอาดึงข้างบนให้ตึงก่อน แล้วค่อยรีดข้างล่าง
เอาดีฝั่งนู้น
เอาให้เป็นขอบ
ลงมาให้ลมมันออกให้ลมมันออกไล่ลมไล่ลมมัน
เราก็เล็งนะเราก็ลุ้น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 นะคะเราก็ลุ้น
อืมแล้วก็ลูดลงมาทีละหน่อยทีละหน่อยลูดตรงนั้นก่อนลูดลงมาไปไปบ้านลูดลงมาเออเนี่ยลูดลงมาเรื่อยๆตามนั้นมันถึงจะลงได้อืมไล่ลมไล่ลมมัน
รูปรูปรูปด้วยรูปเออรูปเอออย่างนั้นแหละ
เหมือนเราไอ
เอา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 
เหมือนเราใส่เคสโทรศัพท์ใส่อะไรนะใส่ไอแผ่นนั่นน่ะอ่ะ
อย่าบอกว่าตรงนี้มันหยุ่มอ่ะ
เออ อย่างนั้นแหละมิวต้องดึงตึงๆค่อยค่อยรูปไปไปไปที่บ้านก็
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วอ่า
รูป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 เอ
นั่นแหละ
อ
เอ ย
สวยสวยเลย
อืมวัยรุ่นกับคนแก่ทำไมแตกต่างกันเลย
เป๊ะ
เรียบร้อย เรียบเชียว โอ้โห ได้ได้อีกหนึ่งด้าน เป็นไง โอ้โห
อ่ะแอดปูแอดปู
แจ๋ว
ครัวไข่เจียว
ตัวไข่เจียว
อันนี้ถือให้
มันทำเพชรยังไหนล่ะคือเห็ดเป็น
<laughs> แมวช่วยแม่มิว
เหนียวทำเอง
เอากล้องมาเนี่ย
อ่ะ
โอเค
นะ
นี่
ไหนทำไง
นี่ไงก็แถบนั้นไง
เก็บทางนี้
ถ้าเรากลัวมันหลุดเราก็เอานั่นมาแปะก็ได้นะ
ใช่
กันไกลอ่ะ
แว็กซีนเหรอ
แล้วละกันไกล
ป้าไทยบ้านกันไกลหน่อย
ข้างหลังข้างหลัง
วัดทางนี้ก่อนไม่ใช่บ่
นี่
อ่ะ
อย่างนี้บ่